จะมีไลฟ์อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าติดตามชมเพจของเรา ทางแอปแอปสีฟ้านะคะ พอดีมีโฟล์คลิฟต์เข้ามาใหม่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วมีตู้จากญี่ปุ่นมาลงสองตู้ นี่ พาลูกค้ามาชม คันนี้นะคะ ไฟฟ้ายืนขับ เอ่อสำหรับลูกค้าที่ใช้งานห้องเย็นนะคะ สามารถเข้าห้องเย็นได้ถึงติดลบ สี่สิบห้า องศาเลยนะคะคันนี้ เสายกสูง ห้าจุดห้า เมตร เป็น โตโยต้าขนาดยก หนึ่ง ตันนะคะ เอ้ย หนึ่งจุดห้า ตันนะคะ ส่วนคันนี้ก็ขายแล้วนะคะ แต่ยังมีอีกคันนึงนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ เป็น โตโยต้ารุ่น แปด สองตันครึ่ง เครื่องยนต์เบนซินแก๊สนะคะ ใช้ได้ทั้งเบนซินทั้งแก๊สนะคะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สองตันดีเซลก็มีนะคะ โตโยต้ารุ่น หก พร้อมงาเทด้วย นี่งาเทตอนนี้มีสองคันนะคะ มี โตโยต้ารุ่น หก สองตัน เสาสูง สี่จุดสาม เมตรนะคะ พร้อมงาเทด้วย แล้วก็มีซูมิโตโม่ค่ะ สองตันครึ่ง เสาสูง สี่ เมตร พร้อมงาเทเหมือนกัน คันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซูมิโตโม่ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ โตโยต้ารุ่น ห้า นะคะ รุ่นยอดนิยมอึดถึกทนเราก็มีนะคะ ขนาดยก สอง ตัน เสายกสูง สาม เมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแก๊สค่ะ คันนี้ราคาย่อมย่อมค่ะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วก็มีรถสะพานปลานะคะ เป็นรถบรรทุกไซส์มินิค่ะนี่ อันนี้เขาเป็นสองคันนะคะ ซ้อนกันอยู่คันนี้ก็ จอดบนคันนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเขาบรรทุก ได้สูงสุดเนี่ย ยกน้ำหนักได้ถึงหนึ่งตันเลยนะคะ เป็นยี่ห้อนิชิยูค่ะ ใช้ระบบไฟฟ้า มีให้เลือกอยู่สามคันนะคะ แบบนี้ ถ้าลูกค้าไปที่ญี่ปุ่นนะคะ จะเห็น เอ่อ แถวตลาดปลานะคะ ตลาดปลาที่ญี่ปุ่นเนี่ยนิยมใช้กันมากๆเลยรถแบบนี้ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ คันนี้ก็ขายแล้ว เอ่อ ดีเซลเนี่ย ตอนนี้จะเหลือเป็นสองตัน สองตันครึ่งนะคะ สามตันคันสุดท้ายวันนี้ก็เพิ่งขายไปนะคะ แต่ถ้าลูกค้าที่สนใจสาม สามตันนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลสามตันเนี่ย รอสินค้า ยี่สิบ วันนะคะ จะมีโตโยต้าเข้ามาค่ะ เป็นโตโยต้ารุ่นแปด เป็นโฉมแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นสามตันเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ อีกประมาณ ยี่สิบ วัน ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามล่วงหน้าเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีเข้ามาสองคัน แต่ว่าก็ติดจองแล้วหนึ่งคันนะคะ สรุปก็คือเหลือสต็อกที่ให้ลูกค้าจับจองได้แค่อีกหนึ่งคันเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามตันดีเซลหายากมากๆ เป็นโตโยต้ารุ่นแปดนะคะ สามตันดีเซล ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาจองกันได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ คุณจินดาศรีแสงโชตินะคะ ทักทายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจอยากจะมาทดลองขับนะคะ ร้านเราอยู่ปากซอยเอกชัย สิบทับหนึ่ง อยู่กรุงเทพนะคะ มีรถให้เลือกเยอะค่ะช่วงนี้ ก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยสต็อกตรงนี้แน่นทุกแน่นทุกทุกรูทุกซอกทุกซอย แต่ตอนนี้ก็ออกไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์เบนซินราคาย่อมเยาก็มี จุดห้า ตัน เสาสูง สาม เมตร คันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถคันเล็กๆก็มีราคาเริ่มต้นที่ เอ่อ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ เจ็ด ยกได้ เจ็ดร้อย กิโลนะคะ เจ็ดร้อย กิโลเสายกสูง สองจุดห้า เมตร คันนี้ราคา แปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้า แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยทางร้านจะมีการเก็บงานให้ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันอะไรต่างๆในระบบนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ ก็คือตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยทุกจุดอะค่ะลูกค้า ส่งให้ลูกค้าแบบพร้อมใช้งานเลย พร้อมใช้งานยาวๆไปเลย มี เจ็ดร้อย กิโล แล้วก็ เก้าร้อย กิโล เก้าร้อย กิโล คันนี้ราคา เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เก้าร้อย กิโล โตโยต้า เสายกสูง สาม เมตรนะคะ นี่คันเล็กๆเราก็มีสต็อกให้เลือกเยอะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ พร้อมเก็บงานอะไรต่างๆให้เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย เป็นแบบไฟฟ้าก็มีนะคะ คันเล็กๆ ไซส์มินิไฟฟ้าก็มีค่ะ ห้าร้อย กิโลค่ะ ห้าร้อย กิโล ไฟฟ้าเนี่ย สองคันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะคะ แบตเตอรี่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ถ้าเป็นแบตเตอรี่เนี่ยจะรับประกันให้ลูกค้า หก เดือนเลยนะคะ ใช้งานกันไปยาวๆเลยค่ะ ห้าร้อยกิโลนะคะ เสายกสูง สองจุดห้า เมตร จะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าสนใจสเปคไหนอะไรยังไงก็ ทักเข้ามาได้นะคะ วันนี้ลองไลฟ์ใน YouTube ดู ตอนนี้เฮียก็กำลังลองรถอยู่นะคะ รถคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ จากญี่ปุ่น เป็นไฟฟ้ายืนขับนะคะ โตโยต้า ค่ะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ คันนี้เป็นรถห้องเย็น เข้าห้องเย็นได้อุณหภูมิสูง เอ่อ ติดลบสูงสุดถึง สี่สิบห้า องศาเลยนะคะ ลูกค้า เสายกสูงได้ ห้าจุดห้า เมตรค่ะ แล้วก็คันนี้รถปีอะไรนะคะเฮีย รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลย คันนี้ราคา สามแสนสาม
ครับสามพันสอง
สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
แล้วก็มีอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นอีกคันนึง
แล้วก็มี มีรถห้องเย็นนะคะ มีที่ญี่ปุ่น ถ้า ถ้าลูกค้าใช้ไม่ถึง เอ่อ ห้า เมตรนะคะ ที่ญี่ปุ่นจะเป็นรู้สึกว่าจะ สี่จุดห้า เมตรนะคะ อ๋อ มีทั้ง ทั้ง ห้าเมตรห้าสิบ ทั้ง สี่จุดห้า เมตรนะคะ ถ้า ห้าเมตรห้าสิบ ก็สามารถรับคันนี้ไปใช้งานได้เลย หรือถ้าไม่จำเป็นต้องถึง ห้าเมตรห้าสิบ มี สี่เมตรห้าสิบ ก็ รอจากที่ญี่ปุ่นนะคะ รออีกประมาณ สาม สัปดาห์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลัง ขึ้นเรือมาแล้ว ถ้าเกิดว่า สี่เมตรห้าสิบ เนี่ยจะราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีคันนู้น อันนี้จะเป็น โตโยต้ารุ่นแปดนะคะ หนึ่งจุดห้า ตันเสาสูง สาม เมตร เป็นเครื่องยนต์เบนซินแก๊สค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โตโยต้า หนึ่งจุดห้า ตัน สอง ตันครึ่ง เบนซิน ตอนนี้ก็มีให้เลือกเยอะนะคะ อันนี้ดีเซลค่ะ ดีเซลพร้อมงาเท มีสองคัน เป็นโตโยต้า สอง ตัน กับซูมิโตโม่ สอง ตันครึ่งนะคะ พร้อมงาเท แล้วก็มีโตโยต้า สอง ตันครึ่งนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ช่วงนี้ก็มีหลากหลายค่ะลูกค้า ลูกค้าสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามกันก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่กรุงเทพอยู่ไม่ไกลกันก็แวะมาที่ร้านเลยค่ะ ร้านอยู่ปากซอยเอกชัย สิบทับหนึ่งนะคะ นี่คันนี้นะคะ Toyota หนึ่งจุดห้า ตัน เป็นเครื่องยนต์เบนซินแก๊สนะคะ
พันกว่าชั่วโมง
คันนี้นะคะ หนึ่งพัน กว่าชั่วโมงค่ะ ราคา ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รถพันกว่าชั่วโมงค่ะลูกค้า รุ่นแปดด้วยรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เราให้ดูรายละเอียดใกล้ๆ นี่ เบาะเบอร์อะไรก็เดิมๆนะคะ ลายเบาะลายอะไรต่างๆนานา สีเดิมๆนะคะ ลูกค้านี่ ยังใหม่ๆอยู่ อืม เป็นรอยถลอกเล็กน้อยนะคะ แต่คือยังเป็นสีเดิมๆอยู่ค่ะ หายากแล้วนะคะ สเปค สวยๆแบบนี้